โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับเราก็มาจัดงบกันที่ 1,000 บาทไล่บิดที่เป็น 5 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ มา ไม่ผู้ชายที่รอนะท่านผู้ชมนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ว่าเราจะแตกจะปังกันเท่าไหร่นะทุกคน เกมแมวในตำนานของเราเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะไม่ผู้ชายรีรอเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ bet ไล่ bet ที่เป็น5 บาทกันนะทุกคนจะได้บโน จะได้บโนเรามาไหลกันเรามาเริ่มกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ เรามาเริ่มกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ จะเข้าไหมก่อนอ้าวตัวคุณเข้ามาเฉย จะไปที่คูณ10จ้ะท่านผู้ชมนะ แมวทองลงมาที่คูณ12จัดไปที่12บาทดอกนี้ ไหวเข้ามาอีกต่างหาก แมวทอง จัดไปครับ อะไรมาโอ้โห คูณสับสับ ไหลชัดเข้ามาดอกนี้ โอเคคูณ14จัดไปที่700โอ้โหหน้าพันมาแล้วทุกคนทักทายกันเลยนะทุกคนนะทักทายกันเลยนะทุกคนนะ มาดูเงินรางวัลก้อนโตกันเลยนะจ๊ะ เราดูเงินรางวัลก้อนโตกันก่อนเลยนะจ๊ะ ไหลมาเรื่อยๆดอกแรกทักทายกันเลยนะจ๊ะทุกนะ ดอกแรกทักทายกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชม จะไปที่เงินรางวัล super mega ที่1,259 บาทนะท่านผู้ชมนะ เรามาไหลมาเรื่อยๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะ จะแตกไหมก่อน แต่ดอกแรกก็เข้ามาแล้วนะ แต่ดอกแรกก็เข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ติ๊กตักติ๊กตัก เข้าหรือยังนะ ติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตักโอ้ยฉันละทดกับเตียเหลือเกินท่านผู้ชม อย่าแกล้งอย่าฆ่าฉันเถอะ ให้ฉันแกล้งแค่ตัวเองพอแล้วอย่ามาแกล้งให้ทุกคนดูเถอะ เน็ตก็ได้ มาคงเริ่มเข้าที่แหละ ไหลมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ อานาเจเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงนะ เอเข้ามาดอกนี้ วายลงมาแต่ไม่แตกนะ วายลงมาแต่ไม่แตกนะ โอ้โห คูณ8มาดอกนี้ที่92จัดปุ้ยคูณ10ไปดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ มาดูเงินรางวัลก้อนโตของเราเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ เริ่มไหลมากันก่อนแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ สุดติ่งสุดติ่ง จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่572 บาทนะคะท่านผู้ชม ยังไงอยู่อ่ะยังไงอยู่อ่ะ สวยนะ10เข้ามา จัดไป เอาคุณ เอาเริ่มมาแล้ว คูณเข้ามาอีกดอก จะไปที่เงินรางวัลรวม32 บาทครับท่านผู้ชม เอามาแล้ว เอาคูณ6เข้ามาจัดไปครับที่12 บาท ไหลไม่ก่อนกระตุกกระตุกโอ้ยบอกแล้วว่า เน็ตเก่งมากทุกคน รอกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเอาลงมาแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยกันนะจ๊ะท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะหายากนะ จะไปที่เงินรางวัลรวม50จ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาปรับออโต้กันที่50หมุนกันก่อนปะ มันจะเข้าให้ไม่ก่อนเล่นอยู่ที่มา เน็ตเน็ตเน็ต เน็ตเน็ตเน็ต อ้าวกระตุกลืมมีปัญหา เลยมาเยอะๆกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ จัดไปครับ เน็ตทุกคน เน็ตท่านผู้ชม โอ้ยจะรอดถึง50หมุนไหมเนี่ย โชชิเข้ามาค่ะท่านผู้ชม จะไปที่หน้า A ไล่มายาวๆกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปที่คูณ10โอ้โหที่360จ้ะท่านผู้ชม ทุกคน จะรอดปะเนี่ย มา คูณ2จัดไปครับที่720 บาท มาดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไหลมาเรื่อยๆกันก่อนนะท่านผู้ชมครับ ไหลมาเรื่อยๆกันก่อนนะท่านผู้ชมครับ จัดไปที่เงินรางวัล super mega ที่ 1,080 บาทครับทุกคน 21 หมื่นสุดท้าย ไปมายังไงอยู่นะ อ้าว <laughs> ทุกคน เก่งมาก ยังไงก่อน ลงมาแล้วนะท่านผู้ชม ดูเงินรางวัลก็ตัวจะไปที่111อะไรมาเยียวยากันก่อนนะท่านผู้ชม ขอรางวัลก้อนโตก้อนสุดท้ายจะไปแล้ว เน็ตเริ่มไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เริ่มจะไปกับเน็ตแล้วนะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเคครับมายังไงครับท่านผู้ชม ยังไงอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ต่อไปทุกคนสิ ทิ้ง6 บาท รันมาหน้าขี่ แซลมอน มาดูเงินรางวัลก้อนโตเรากันก่อนนะท่านผู้ชม พอละจะไปกับเน็ตละ โอเคครับจะไปที่เงินรางวัลก้อนโตที่108 บาทนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนวันนี้ก็แตกพอสมควรแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ 1,000 ถ้าแบบ ยอดเราเยอะก็อยากจะมาเยอะนะท่านผู้ชมแต่ว่าเนี่ยเราไม่โอเวอร์มากส่วนวันนี้นะครับเราก็ต้องขอ จบคลิปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูรับชมจนจบคลิปมาวันนี้ก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน